ตื่นเช้ามาก็ทำกินทุกวัน วันนี้เข้าครัวอีกแล้วครับ มีไก่พังโคน ตัวที่สี่ยังเหลือตัวสุดท้าย วันนี้เลยจัดทำ แกงไก่พังโคนใส่ฟักทอง ก่อนอื่นก็เอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ไก่ตัวนี้น้ำหนักครึ่งกิโล เนี่ยเขาเขาผลิตมาเพื่อ เอ่อเป็นเป็นไก่ย่างพังโคนเนาะ ไก่ย่าง อะไรนะแถวขอนแก่นน่ะ เนี่ยอันนี้ไก่พังโคนมันของสกลนคร นี่เวลาเดินทางผ่านตรงนั้นนะซื้อไก่ย่างมาทุกที เนี่ยซื้อทีหนึ่งก็สามตัวสี่ตัว ติดรถมาแล้วมาแช่แข็งเอาไว้กินนานๆย่างก็แล้วอบก็แล้ว นะครับไก่คั่วกลิ้งก็แล้ว วันนี้แกงฟักทอง นะตามพื้น บ้านเราบ้าง นะแกงให้อร่อยก็ต้องแกงด้วยน้ำมันมะพร้าว เจียวด้วยหอมแดงซอย นะพริกแกงก็ต้องเผ็ดๆนะทำเอง นะสมุนไพรล้วนๆเอาไก่ล้วนกันพริกแกงเลย นี่เดี๋ยวเอาครึ่งเดียวนะครับไม่เอาหมด นะที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง นะไว้ทำเป็น ไก่คั่วกลิ้งกินอีกสักมื้อมื้อสุดท้ายของ ไก่พังโคนสี่ตัว นะกินไก่ต้องเว้นมั่งครับเว้นระยะห่าง นะตักแบ่งครึ่งหนึ่ง นะก็ใส่ฟักทองเข้าไป นะแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วม เคี่ยวสักพักหนึ่งแล้วก็ลองชิมรสดู นะครับถ้า รสชาติ พอใช้ได้ก็ เป็นนั้นว่า นะใช้ได้แล้วก็ใส่ใบมะกรูดใส่กระชายซอย ใส่พริกอ่อนซอย นะแล้วสุดท้ายก็ ใส่ ใบโหระพาเนี่ยจะเข้ากันดีมากเลยนะครับ นี่สุดท้ายแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผัดให้คลุกเคล้าทั่วทั่วกันแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้เลย ในวันนี้ใส่ถ้วยเดียว นะเวลากินก็ใช้ช้อนกลาง นะอีกคนหนึ่งกินโน่นบ่ายสอง <laughs> สวัสดีครับ